อยากนี่ผมอายไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าวุฒิชัย ไม่ชนะนี่ผมอายผมไม่กล้ามานะ อย่าให้ผมอายนะครับ อย่าให้ผมอายนะเอาให้อบจให้พรรคเพื่อไทยแล้วผมจะได้กลับมาเยี่ยมพี่น้องได้บ่อยๆโดยไม่อาย แล้วมีทุกข์อะไรก็บ่นกันมาแล้วจะได้ช่วยกันแก้นะครับ พี่น้องครับ วันนี้ผม สามเวที เงินเดือนก็เจ็ดร้อย เงินเดือนคนชรา ได้เจ็ดร้อย มาหาเสียงเนี่ยเขาให้วันละสามร้อย วันนี้สามเวทีได้เวทีละร้อย ชีวิตลำบากจริงๆเลยเนี่ย ไม่เป็นไรเป็นผมเป็น ผมเป็นคนอยู่เป็นคนชาวเกาะ คือเกาะเมียกิน ไอ้วันนี้ใครอายุเกินหกสิบมีไหมครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดมกราเงินหมื่นโอนเข้าบัญชีแล้ว ยี่สิบเจ็ดมกรา ส่วนคนหกสิบคนอายุสิบหกถึงหกสิบนั้น เดือนมีนาคม ระบบระบบเทคโนโลยีเสร็จเรียบร้อยก็จะทยอยโอนนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่สัญญาไว้ ทำทุกเรื่อง บางทีอาจจะขัดข้องทางเทคนิคบ้างทางระบบราชการบ้างข้อกฎหมายบ้างแต่เราทำให้แน่นอนไม่มีคำว่าเบี้ยว เอ้วันนี้สามสิบบาทยังใช้กันอยู่เปล่า ดีไหม อยากเลิกไหม เก็บไว้อยู่นะ อ่าแล้วตอนนี้เนี่ย นายกอิงก็มาทำสามสิบบาท รักษาทุกที่ คือหมายว่าไม่สบายโรงพยาบาลไหนก็เข้าโรงพยาบาลนั้นได้ไม่ต้องรอ ไม่ต้องย้ายมาที่อื่น นะครับ ก็พี่น้องครับ เราพยายามจะพัฒนาให้พี่น้องเนี่ยมีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด มีความปลอดภัยมีความสะดวกสบายมากที่สุดแล้วทำมาหากินได้มากที่สุด อันนี้คือเป้าหมายที่เราจะทำ พี่น้องครับตราบใดที่ ผมยังอยู่ ผมก็จะไม่เลิกคิดให้บ้านให้เมืองให้พี่น้องประชาชน แต่ขอกำลังใจนะอย่าลืมนะครับ ต้องเอาเบอร์สองให้ผมนะวุฒิไกร ผมจะได้มากลับมาหนองคายเดินเท่ๆหน่อยแม่ ไม่ต้องเอาปีคุมมานะ นะครับ พี่น้องครับ อยากถามเรื่องอะไร ไปสามเวทีชักมึนกันไม่รู้พูดเรื่องอะไรดี แต่ว่าที่แน่ๆคือเอาหัวใจผูกพันกับพี่น้องว่าพี่น้องทุกอะไรผมทุกด้วย พี่น้องอยากให้ผมแก้ปัญหาอะไรผมแก้ให้ นะครับอันนี้คือสิ่งที่มีความในใจตลอด แล้วจะแก้ให้ได้ เอาละ ยาเสพติดสิ้นปีนี้จัดการให้เกลี้ยง หนี้สินสิ้นปีนี้เบาบางปีหน้าหาเงินได้หนี้ก็จะดีขึ้น ตอนนี้เรื่องพลังงานกำลังแก้ทุกมิติเลยรวมทั้งราคาน้ำมัน และรวมทั้งค่าไฟฟ้ากำลังแก้ทุกมิติครับ ค่าแรง ค่าแรงขอขึ้นไปแล้ว แต่ว่ายังมีคนขวางอยู่ ยังมีคนขวางอยู่ เอาละ พี่น้องครับกำลังคิดจะเรื่องแก้ไขราคาค่าแรงเรื่องค่าแรงที่มันต่ำคือคนพวกนี้ ไม่รู้หัวใจมันทำด้วยอะไร ชอบจ้างคนถูกๆแล้วคนมันก็ไม่รัก นายจ้างเฮงซวยอย่างนี้มันไม่น่ารักหรอก นายจ้างมันต้องใจกว้างกับลูกจ้างลูกจ้างก็จะทุ่มเท ทำงานให้ ทำงานมีผลดีทำงานเรียบร้อย นี่นะผมจะเล่าให้ฟัง สมัยผมเป็นไปเรียนหนังสือปริญญาโทที่เมืองนอก ผมเป็นบอยโรงแรม ผมเป็นบอยโรงแรม ต้องแบกถาด เอามาเพื่อกัน แบกมา นี่ไปเจอไอ้ นายจ้าง มันพูดมาก มันด่าโน่นด่านี่ผมก็แกล้งทำเป็นแค่มือไม้อ่อนวางจานแก้วแตกเป็นสิบไปเลย คืออย่างเงี้ยให้รู้ว่าถ้าไม่รักกันเนี่ยมันเสียหาย ถ้านายจ้างลูกจ้างรักกันเมตตาต่อกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นนะครับ อันก็ เรื่องค่าแรงจำเป็นต้องมีการปรับต่อไปจะผลักดันให้ได้นะครับ ส่วนเรื่องราคาสินค้าเกษตร ตอนนี้จะไล่ทีละตัว ไม่ว่าจะเป็นยางพาราเป็นข้าวมันสำปะหลัง นะครับกำลังไล่ อะไร อ๋อเบี้ยคนชราหกร้อยไม่พอ ไอ้ของผมนี่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม แต่ผมยังไม่ได้รับนะพูดเล่นไปงั้นนะเพราะไม่กล้าไปขอขอเขาด่าผมตายเลย พี่น้องครับ ก็ พี่น้องก็คงมาตั้งนานแล้ว ผมก็ต้องนั่งรถไปนอนขอนแก่น วันนี้เลยว่าจะ ขอพี่น้องอีกครั้งว่า ช่วยเลือกเบอร์สองวุฒิไกรเป็นนายกอบจให้ผมด้วย และช่วยเลือกสจ ทีมของวุฒิไกรให้ทั้งทีมเพื่อจะได้ไปทำงานด้วยกัน และวุฒิไกรจะได้เป็นมือไม้ให้กับรัฐบาลในการดูแลพี่น้องจังหวัดหนองคายต่อไป พี่น้องครับ หนองคายนี่ บรรยากาศนั่งเรียบโขงมานี่ นั่งรถมันสวยงามบรรยากาศโรแมนติก ยังไงก็ ขอให้อัตราการตาย กับการเกิดเนี่ยให้มันชนะกันให้เกิดเกิดมากกว่าตาย เพราะไม่งั้นเนี่ยเด็กเกิดใหม่ คนใหม่ทำงานไม่มีเหลือ หวังว่าบรรยากาศ โรแมนติกของแม่น้ำโขงจะทำให้ หนองคายเพิ่มพลเมืองให้กับประเทศไทยนะ ครับพี่น้องครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้ นายกอบจเลือกเรียบร้อย ผมจะแวะมาเยี่ยมใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เสียงปรบมือให้กำลังใจ